เดี๋ยวแป๊บนึงขอ
เอาทั้งทานใส่ไป
เดี๋ยว
แล้วให้พ่อใหญ่เนี่ย
จ้าแตกอยู่
มาประเคนพ่อใหญ่
โทรศัพท์หล่นแล้วเนี่ย ระวังมันหล่นแล้ว
ทำบุญให้ทานที่ดีเสร็จแล้วกรวดน้ำรับพรเป็นโยมนะ จะได้ไปทานอาหารกันที่ทำอย่างนี้ รอให้พระฉันกินเลิก ก่อนที่จะถูกปัจจัยทีหลังเนี่ย อาสปีทีหลังไม่อยู่นั่งรอเนี่ย เพราะฉะนั้นจึงทำแบบนี้ ทำมาประจำถวายเสร็จเรียบร้อยกรวดน้ำรับพรเลย ได้อยู่จะไปยังไงก็ได้ไปกันจะทานอาหารก็ได้ทานกัน นะ ผมนี่พูดตรงๆ ไปพร้อม
ไม่คุ้น
ๆต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันนะ ยะถาวาริวนาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะโตนาเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังวิโสเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา กันตุปนาตระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ปิติโย
วิวันตันตุสัพพโลโค วินันตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีเทีย ยุโก ภวะอภิวาทนาสีริส เนียจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
พี่เพลงมา
ก็ตะกี้ ชุดที่มาทีหลังเนี่ย เขาได้ยินเสียงเขาเรียกหลวงพี่ โอ้โห เสียงที่ยังหนุ่มเนาะแต่ดูตัวแก่นะ ถ้าเชิญจัดเชิญไปทานอาหาร
โดดน้ำมาเทต้นไม้เลย
เดี๋ยวเลี้ยงเด็กต่อว่าไงชุดที่มาตะกี้เนี่ยจะให้หลวงพ่อกินบ้างไหมมีอะไรก็ออกมา นะมาแล้วเหรอ
ปลา
ไม่เอามาให้เดี๋ยวใครออกจากวัดเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
อารัตนาสาธุเอา โอติดต่อมาตั้งเมื่อวาน เรียกหลวงพี่ชื่นใจ
ต้นไม้ใหญ่จ้ะ ไอ้โจทย์พระแม่ธรณี
จะเย็น